สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการออกกำลังกายในผู้สูงอายุด้วยเก้าอี้เพียงตัวเดียวนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วเราจะมาออกกำลังกายในส่วนด้านบนของร่างกายกันนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหลังนะครับ ส่วนหน้าอกแล้วก็หัวไหล่นะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ แค่เก้าอี้ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ จับเวลา เริ่มต้นที่ท่าวอร์มอัพกันนะครับ เรานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างนี้นะ พับตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย หลังจากนั้นยกมือไปข้างหน้าครับผม และลงสังเกตนะครับ แขนของผมจะกว้างเท่ากับหัวไหล่ของเราเลยนะ นิ้วโป้งชี้ขึ้นไปด้านบนและชี้ไปด้านหลังนั่นเองนะ ทำซ้ำๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมหันด้านข้างให้ดูเนาะ เราจะนั่งพับตัวมาข้างหน้าและยกมือ และลง ขึ้น และลงอีกสิบวินาที ขึ้น แล้วลงเราจะต้องรู้สึกเมื่อยๆที่หัวไหล่ด้านหน้าเป็นหลักเนาะ ต่อไปที่ท่าที่สองครับ เรากางแขนออกเป็นลักษณะตัว วาย และเอาลง ตัวยังโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ากางออกให้กว้างนะครับ ถ้าหันด้านหน้าให้ดูมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ยกเป็นตัว วาย นิ้วโป้งชี้ไปด้านหลัง ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าหัวไหล่ด้านหน้าและหัวไหล่ด้านข้าง มันเริ่มทำงานมากขึ้นเนาะ เอาลง และกาง เอาลง ใครที่รู้สึกว่าเมื่อยหลังล่างมากเกินไป ลองลด การพับตัวไปข้างหน้าให้น้อยลงนะ เป็นนั่งตรงนะครับ ท่าที่สามคือการกางออกเป็นตัวที แล้วหุบกลับมาข้างหน้า นิ้วโป้งชี้ไปด้านหลัง พยายามแบะหน้าอกออกให้ได้มากที่สุด เราจะรู้สึกว่าสะบักที่ด้านหลังมันบีบนะครับ อันนี้ผมหันข้างให้ดู กาง แล้วหุบกลับมาอีกสิบวินาที หัวไหล่ด้านหลังจะทำงานมากขึ้น กล้ามเนื้อในส่วนที่ช่วยให้เราบีบสะบัก จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท่าถัดไปคือการหมุนแขนครับผม เป็นการให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้าง ทำงานเนาะ หมุนแขนไปด้านหน้า สามสิบ วินาที เห็นท่าง่ายๆแบบนี้ รับรองว่าทำแล้ว เมื่อยมากทีเดียวมา อีก สิบ วินาที โอ้โห หัวไหล่ล้าแล้วเนาะ ถัดไปครับผม เรานั่งตัวพับมาข้างหน้าเล็กน้อยอีกเหมือนกัน ยกศอกขึ้นมาให้สูง แล้วจากนั้นเราเหยียดแขนไปด้านหลังครับ แล้วพับแขนกลับลงมา เหยียดแขนออกไป แล้วพับกลับดูด้านข้างทีนะ พับตัว ดึงศอก และเหยียดแขน พับแขนกลับมา และเหยียดค้างเอาไว้ เราจะรู้สึกเกร็งๆในหลังแขนของเรา มาอีกสิบวินาที เหยียด แล้วพับ เสร็จแล้วเหยียด พับ มาท่าสุดท้ายครับ เอาแขนทิ้งดิ่งลงกับพื้นนะครับ หลังจากนั้นเราพับแขนขึ้นมาด้านหน้า และลง พับขึ้นมาที่บริเวณหัวไหล่ แล้วลงสังเกตว่าตั้งแต่ท่อนหัวไหล่ถึงข้อศอกของผม จะค้างอยู่กับที่เนาะ แล้วลง พับขึ้น แล้วลงไปอีกสิบวินาที จังหวะที่เราพับ พยายามบีบให้สุด คิดซะว่าเรามีลูกบอลอยู่ตรงข้อพับแขนของเรา แล้วเราพยายามจะบีบให้มันแตกให้ได้ มา เดี๋ยวเราจะไปเริ่มออกกำลังกายกันนะ ท่าที่หนึ่งของเรา คือการนั่งโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากางแขนออกไปด้านหลังให้มากที่สุด เฉียงเฉียงอยู่ข้างๆลำตัวของเรา เราจะรู้สึกเมื่อยที่หลัง ไม่ว่าจะด้านข้าง หลังด้านใน เนาะ กางออกไป กางออกไปให้มากที่สุด หันข้างให้ดู กางออกไปให้มากที่สุด อันนี้แขนเราไม่งอแล้วเนาะ เราเหยียดแขนมาด้านหน้า แล้วพับกลับไปด้านหลัง พับกลับไปด้านหลัง โอเค พัก ยี่สิบ วินาทีครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปต่อท่าตัวทีเนาะ ตัวทีเราทำแล้วเนาะ ก็คือการนั่งตัวตรง เสร็จแล้วพับตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย แขนยื่นมาด้านหน้า เสร็จแล้วกางออกไปด้านหลังให้มากที่สุด แล้วหุบ และกาง จังหวะที่กางค้าง เกร็งค้างไว้นิดหนึ่ง แล้วค่อยๆหุบมา สามสิบ วินาที กาง แล้วบีบเข้ามา กางนิ้วโป้ง ชี้ไปด้านหลัง ให้หลังแข็งแรง เดี๋ยวท่าถัดไปเราจะสลับไปบริหารกล้ามเนื้อด้านหน้ากันบ้าง ก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกกับหัวไหล่หน้านะครับ กางมา พยายามเก็บคางอยู่เสมอ กดคางเข้าหาคอตัวเอง กางมาอีกห้าวินาที โอเค ท่าถัดไป เราจะมาทำการ เรียกว่าวิดพื้นเนาะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าอก แต่ว่าด้วยความที่เราใช้เก้าอี้นะครับ มันจะง่ายขึ้นนะ ด้วยการหาอะไรมาลองที่หัวเข่าทั้งสองข้างเนาะ แล้วเราก็เอามือครับวางอยู่บนเก้าอี้ แล้วเราอกลงไป แตะเก้าอี้แล้วเราก็ผลักขึ้นมานั่นเองเนาะ ค่อยๆย่อศอก ให้หน้าอกมันแตะขอบเก้าอี้แล้วดันตัวขึ้นมา อย่ายักไหล่ขึ้นนะ กดหัวไหล่ลงด้านล่างไว้ งอศอกให้มาอยู่ข้างๆลำตัวของเรา แล้วออกแรงผลักเข้าไป พยายามแอนหน้าอกเข้าไปหาเก้าอี้ เอาหน้าอกของเรานะครับ หรือว่าลิ้นปี่ของเราลงไปแตะ แล้วดันขึ้นมา โอเค มากลับมานั่งที่กลางห้องกันนะ ท่าถัดไป เราจะเป็นบริหารหัวไหล่ด้านข้าง หัวไหล่ด้านหน้ากันบ้างอีกสองท่าครับผม เอามือจินตนาการว่าจับกำปั้นไว้ แล้วชูขึ้นไปด้านบนให้สูงที่สุด หลังจากนั้นลงมา แล้วเราพับไปด้านหน้า และกางออก ขึ้น ลง หน้า และกาง ขึ้น ลง พับมา และกาง โอเค ทีนี้เราจะรู้สึกเมื่อยๆในหัวไหล่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นไหล่ด้านข้าง และหัวไหล่ด้านหน้าครับ ทำซ้ำๆอย่างนี้ไป เป็นจังหวะ นี่ขนาดมือเปล่านะครับเนี่ย เมื่อยขนาดนี้ ใครที่เริ่มบริหาร แล้วรู้สึกว่าการเล่นมือเปล่ามันเบาเกินไป เราสามารถค่อยๆใส่น้ำหนักเข้ามาได้เนาะ แต่ว่าในช่วงที่เราเริ่มต้นที่เรายังไม่เคยบริหารมาก่อนเนี่ย อย่าเพิ่งใส่น้ำหนักเยอะมาก เอาให้มันเคยชินกันก่อนเนอะ ท่าถัดไปครับ ท่าถัดไปคือ มือกางไว้อย่างนี้ลักษณะเป็นตัว L เสร็จแล้วยกขึ้นมา แล้วทำไงต่อ ชี้กำปั้นขึ้นด้านบน หลังจากนั้นกำปั้นพับหักลง และค่อยๆเอาข้อศอกกลับลงมาแนบข้างลำตัว ศอกยกขึ้น กำปั้นชี้ขึ้น พับกำปั้นลง แล้วข้อศอกลง โอเค ไปต่อ เริ่มจับจังหวะได้แล้ว พับลง แล้วศอกข้างลำตัว ยก พับ โอเค อ่ะ พัก สามสิบ วินาทีนะครับ ในช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นซ้ำกันในเซตที่สอง ห้าท่าเหมือนเดิมเนาะ รอบแรกเราเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวของท่านะครับผมรอบที่สองเนี่ยเรารู้แล้วเราลองปรับให้ดีมากขึ้น พยายามทำความคุ้นเคยกับมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเดี๋ยวรอบที่สามเรามาเล่นให้เต็มที่กันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวช่วงบนของเราไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่หลังหน้าอกของเราจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาเตรียมตัว ท่าแรกของเราพับตัวลงไป แล้วกางแขน แล้วหุบกลับมา พยายามเหยียดมือออกไปให้ไกลที่สุด ให้หลังทำงาน เหยียด แล้วลงมา ขึ้นมาอีก สิบห้า วินาที เก็บค้างเข้าไปด้วย อย่าให้คอยื่น ตอนนี้เห็นหลายๆคนเป็นมากเลย ผมก็เป็นเหมือนกันเนาะ ลักษณะคอยื่นเนี่ย กาง แล้วหุบขึ้นมา กาง โอเค ท่าถัดไป เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เสร็จแล้วยื่นแขนไปด้านหน้า แล้วนิ้วโป้งชี้ไปด้านหลังนะ บริหารช่วงบริเวณหัวไหล่ แล้วก็หลังด้านข้างนะครับ
Watch me like Tebow. Look, I don't take L's, I just learn a lesson.
เตรียมตัว
M's always count my blessings.
I'm too sure, never second guessing.
ยกแขนขึ้นมา และกางออกไป แล้วหุบ กาง แล้วหุบให้หน้าอกของเราได้ถูกเปิดออก แล้วหุบกลับมา กางและค้างไว้ แล้วค่อยหุบกลับมา มาอีก สิบห้า วินาที โอ้โห นี่เมื่อยไหล่แล้วก็เมื่อยหลังมากๆเลย บริหารให้แข็งแรง หลายๆครั้งเราไม่ได้ใช้งานมัน จนร่างกายเราเสียสมดุลไปเนาะ มาถัดมาท่าถัดไป เตรียมตัว เอาเก้าอี้ไปวางชิดขอบกำแพงไว้จะได้ปลอดภัย และหลังจากนั้นครับเราคุกเข่าลงไปหาอะไรนุ่มๆมารองที่หัวเข่าสำหรับคนที่มีปัญหาเจ็บเข่านะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามันหนักไปเมื่อกี้เราเดินเข่าไปใกล้ๆตัวเบาะนะครับ แล้วเราก็ย่อแขนลง แล้วผลักขึ้นมา คล้ายๆกันลักษณะเหมือนผลักตัวเองขึ้นจากพื้นหรือว่าผลักประตูนั่นเองเนาะ กดหัวไหล่ลง หาสะดือเอาไว้ อย่าให้ไหล่มันลอยขึ้นหาหูหา หาหัวของเรานะจ๊ะ ย่อลงแล้วผลักขึ้น ไม่ยักไหล่อย่างนี้เนาะ หลายๆคนพอหนักกลายเป็นยักไหล่อย่างนี้เลย ไม่เอาครับ กดไหล่ลง ควบคุมหน่อย โอเค ไปกันต่อครับ กลับมา อีกสองท่าสุดท้ายบริหารหัวไหล่ของเรา หายใจเข้าออกลึกๆ มาเต็มตัว แขนจินตนาการว่าจับอะไรบางอย่าง ชูขึ้น ลง แล้วพับมาด้านหน้า แล้วกาง ชู ลง ศอกชิดกัน แล้วกาง ไป ต่อ อีก ยี่สิบ วินาที รอบนี้เราเริ่มคุ้นเคยท่ามากขึ้น ไม่งงแล้วมาขึ้น ลง หุบ และกางป้าย ขึ้น ลง หุบ และกางอีกที่หนึ่ง ขึ้น ลง หุบ และกาง โอเค พักนิดนึง พักนิดนึง อืม ไหล่ร้อนเผาเลยนะครับ ผมท่าสุดท้ายมา หายใจเข้า และหายใจออกยาวๆ มา ข้อศอกแนบลำตัวไว้ กำปั้นชี้มาด้านหน้าเลยเนาะ จินตนาการว่าเหมือนจับดัมเบลเอาไว้ประมาณนี้เนาะ ศอกขึ้น แล้วชูกำปั้น พับหักลง แล้วศอกลง บ่า ขึ้น ชู พับ แล้วลงปลายต่อเนื่องขึ้น ชูขึ้นมา พับ แล้วลง มาเร็วขึ้น ขึ้น ชู พับ แล้วลงแขนเป็นตัว L แล้วพลิก ลง แล้วศอกลง ขึ้น มาอีกรอบหนึ่ง ขึ้น พับ ลง แล้วศอกลงมา โอเค ตอนนี้ไปสาม สองรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวรอบที่สาม เราจะเล่นกันต่อไปนะจ๊ะ ใครที่เหนื่อยตอนนี้จิบน้ำแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อได้ ใครเหนื่อยมากๆ พัก พอสวิดีโอไว้ก่อนเนาะ แล้วกลับมาเล่นกันต่อนะจ๊ะผมอ่ะ อีกสิบวินาทีครับ แล้วเล่นไปด้วยกันแค่นี้ รับรองครับบริหารบ่อยๆ ช่วงบนของเราจะแข็งแรงมากขึ้น ตอนที่เรากลับไปใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการยกของ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับอะไรจะทำได้ง่ายมากขึ้นมา พับตัวลงมาด้านหน้า และกางแขนไปด้านหลัง และลง กาง และลง ให้หลังของเราทำงานมากขึ้นนั่นเอง ข้อสังเกตคือเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเราเอาแขนทำทุกอย่างอยู่ด้านหน้าใช่ไหมเอ่ย เราไม่เคยเอาแขนไปทำอะไรที่ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อด้านหลังมันเลยเสียสมดุลไป เรากลับมาเพิ่มความแข็งแรงให้มันด้วยกัน พยายามให้มันได้ฝึกออกแรงด้านหลังของเราบ้าง ให้หลังแข็งแรงมากขึ้น เพราะหลังที่แข็งแรงมันจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราง่ายและสะดวกมากขึ้นนั่นเอง และแผ่นหลังกว้างๆเนี่ย ถ้ากล้ามเนื้อมันเยอะ เราจะยืนตัวตรงได้อย่างมั่นคง และก็ไร้อาการปวด ไม่ว่าจะปวดออฟฟิศซินโดรม หรือปวดหลังล่างจากการยืนนานนั่งนานทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อ่ะ พับตัวต่อไป กางแขน แล้วหุบมาด้านหน้ามาต่อเนื่องไป กาง แล้วหุบ สามสิบ วินาที กาง หายใจเข้าออกตลอดเวลาไม่กลั้นหายใจเด้อ แล้วหุบไป กาง แล้วหุบ มาทุกคนทำได้ ไป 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 ไปด้วยกันครับ อีก ห้า วินาที กาง กาง มา โอเค ต่อไป ปรับตำแหน่งเก้าอี้ของเรากัน เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าในการวิดพื้นของเรานะจ๊ะ ใครที่เริ่มรู้สึกว่าวางเข่าแล้วมันเบาไปสามารถใช้เท้าลองดูได้เนาะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าแข็งแรงเพียงพอนะครับ ใช้ปลายเท้าของเราแล้วย่อลงไปแล้วผลักขึ้น แต่น้ำหนักมันจะค่อนข้างเยอะมาก พยายามให้ข้อศอกมันแนบอยู่ที่เอว แล้วผลัก ใครรู้สึกว่ายังใช้ปลายเท้าไม่ได้วางเข่าลงเหมือนเดิมย่อ แล้วผลักตัวขึ้น เนาะ ย่อหน้าอกชิดปุ๊บ แล้วผลักออกไป ลง และดันขึ้นมา ไป ต่อเนื่อง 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 เราทำได้ครับ เซตสุดท้ายแล้วมา โอเค แล้วก็สุดท้าย อีกสองท่าบริหารหัวไหล่ครับ เตรียมตัว มาชูกำปั้นของเราขึ้นมา ยกลงหุบและอ้านั่นเองเนาะ ยก ลง หุบข้อศอกแล้วกาง ยก ลงมา ศอกชิดแล้วกาง อ่า ท่านี้หัวไหล่ทำงานทั้งไหล่ข้าง และไหล่ด้านหน้า อื้อหือ ไปกันต่อครับมาอีกสิบห้าวินาที โอ้โห สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน รู้ว่าทุกคนรู้สึกยังไง ผมก็รู้สึกแบบคุณเช่นเดียวกัน โอเค โอ้โห มาอีกหนึ่งท่าครับ อีกหนึ่งท่า ข้อศอกแนบลำตัว กำปั้นชี้มาด้านหน้าเนาะ เราจะกางศอกขึ้นมาก่อน ศอกจะสูงกว่ากำปั้นเล็กน้อย หลังจากนั้นเราค่อยพลิกกำปั้นขึ้นมาด้านบน แล้วพลิกกลับลง แล้วข้อศอกลงด้านล่างเนาะ จังหวะที่พลิกกำปั้นขึ้นด้านบน พยายามพลิกแบะหน้าอกไปให้มากที่สุด ยก แบะ ลง ไป สี่จังหวะ สอง สาม และสี่ไป ขึ้น ชูกำปั้น พลิกลง ข้อศอกลง มา สิบห้า วินาที สู้ๆครับ บริหารหัวไหล่ให้แข็งแรง หลังแข็งแรง หน้าอกแข็งแรง อาการปวดตัวช่วงบนจะดีขึ้นมากๆแน่นอน การเคลื่อนไหวของเรา จะทำได้ง่ายมากขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นเอง มาไปต่อกันที่ยืดเหยียดของเรากันครับ ทีนี้เอาแขนซ้ายของเราชูมาด้านหน้า พับออกด้านข้าง และเอาแขนล็อกเอาไว้นะจ๊ะผม และดึงให้แขนมันแนบกับหน้าอกของเราให้มากที่สุดเนาะ ไป สามสิบ วินาทีครับ ผมคงค้างไว้ หายใจเข้า และหายใจออก ขออีกหนึ่งที และหายใจออก โอเค หลังจากนั้นเปลี่ยนข้างครับผมแขนขวาชี้มาด้านหน้า พับออกด้านข้าง และเอาแขนซ้ายล็อกไว้แนบไว้กับตัวให้ได้มากที่สุดเลย มาหายใจเข้าครับ ลึกๆยาวๆ แล้วพ่นลมเป่าปาก หายใจเข้า ดึงค้างเอาไว้ให้แขนแนบเลย เป่าปาก ขออีกหนึ่งที และหายใจออก หลังจากนั้นครับผมชูแขนซ้ายขึ้นมาด้านบน หลังจากนั้นพับแขนลงไปแตะหลังของตัวเองเนาะ แล้วเราก็ดึงแขนไปด้านหลัง พร้อมกับอ้อมให้แขนมันมาหลังศีรษะของเราให้ได้มากที่สุดค้างเอาไว้ครับ ยืดที่หลังแขนของเรานั่นเอง พยายามนั่งอยู่บนเก้าอี้ให้มั่นคงเนาะ นั่งตัวตรงไว้ครับ อย่าให้หลังแอ่นไม่งั้นจะปวดหลังเนาะ เปลี่ยนข้าง อีกข้างหนึ่งมือขวาชี้ขึ้นด้านบน หลังจากนั้นพับแขนครับ แตะหลังตัวเองไว้ แล้วมือซ้ายครับช่วยดึงศอกให้มันไปด้านหลัง และอ้อมหลังศีรษะของเราไปค้างเอาไว้ โอ้โห มันจะยืด ไม่ว่าจะเป็นหลังแขนของเรา หรือว่าตัวปีกด้านข้างนะครับผม หลังด้านข้างนั่นเอง ค้างไว้ครับ สาม สอง หนึ่ง หลังจากนั้นครับผมเรากางแขนออกไปด้านข้างทั้งคู่นิ้วโป้งชี้ขึ้นด้านบนก่อนเนาะ หลังจากนั้นเราพลิกให้นิ้วโป้งพลิกลงด้านล่างให้มากที่สุดเลย หัวไหล่เราจะพลิกไปด้านหน้านะครับผม แล้วค้างเอาไว้ มันเป็นการยืดตัวหน้าแขนของเราเนาะ ท่านี้รู้สึก ผ่อนคลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวไหล่ที่ได้บิดพลิกไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าแขนของเราด้วย อีกอันหนึ่งมือของเราประสานกันมาด้านหน้านะครับผม แล้วจินตนาการว่ามีคนชกหน้าอกของเรา อื้อหือ เหมือนตัวกำลังกระเด็นออกไปด้านหลังนะ เพราะฉะนั้นหลังของเราจะโค้งครับผม อ่า หันด้านข้างให้ดู แล้วค้างเอาไว้ มือประสานกันยื่นไปข้างหน้า แล้วก็มีคนมาชก อื้อหือ กางหน้าอกของเรา ค้างเอาไว้ครับ ให้หลังส่วนบนมันได้โค้งไปด้านหน้า ต่อไปคือการกางแขนออกด้านข้างให้มากที่สุดเลย แล้วก็แอนหน้าอกไว้ครับ เก็บคางของเรา เตรียมให้หน้าอกมันถูกยืดให้มากที่สุด ใครอยากยืดได้มากกว่าเดิมลองจับพนักพิงเก้าอี้ไว้ก็ได้นะครับผม แล้วก็แอนอกไว้ มันจะยืดได้เยอะกว่าเดิม ท่าสุดท้ายคือการเอามือประสานกันไว้ครับ ประนมมือไว้ หลังจากนั้นเรายืดมือขึ้นด้านบนให้สูงที่สุด แล้วก็พยายามเอื้อมไปให้ว่าประหนึ่งว่าเราจะแตะฝ้าเพดานนั่นเองนะครับผม ค้างเอาไว้ หายใจเข้าออกลึกๆครับ โอ้โห จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบริหารกล้ามเนื้อช่วงบนนะครับ ผมหมั่นกลับมาเล่นซ้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์บ่อยๆนะ แล้วก็เล่นให้ครบทุกคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแกนกลาง ช่วงล่าง แล้วก็ช่วงบนนั่นเองเนาะ แล้วคุณจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่ปวดเนื้อปวดตัวอีกต่อไปนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมออกกำลังกาย แล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีไปร่วมกันนะครับผม ผมต้าอธิคม Healthy Design สวัสดีครับ